ตอนประมาณบ่ายสามเนี่ยพวกหนูจะลงมาแล้วก็ช่วยรดน้ำแปลงผักแล้วก็ถอนหญ้าตั้งแต่ป หนึ่ง ถึงป หก โครงการนี้หนูสามารถเอาไปทำที่บ้านแล้วไปต่อยอดได้ โครงการนี้ดีมากๆค่ะ